สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสง NuTTy ฮะแล้ววันนี้ศึกเขตศึกดวลไร้ที่สุดประจำสัปดาห์ที่อาวุธคิงเข้าแล้วแล้วไปดูกันว่ากระบองเหล็กจะฟาดแรงขนาดไหนเราลอกชิมนี้ครับลอกชิมนี้เจอกับ ที เอ็ม เจ นะครับ Nobody vs ที เอ็ม เจ ลุยครับ เอาละตรงนี้ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่ว่ามาอัดคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันครับมาแล้วครับตรงนี้ฮะ เอาล่ะเป็นของฝั่งพี่บัสครับโซนิกได้เปิดก่อนแน่นอนครับตรงนี้ฮะมาครับ buff ลูกฟงลูกไฟ buff ลง buff โลแล้วก็ buff หลอดเลือดสีขาวมาครับณจุดๆนี้เราก็นำมาสติกเกอร์จีฮาผลสังหารปาไปตรงนี้ครับปาไปใส่แถวหน้ายังไงต่อ damage เท่าไหร่ห้าแปดห้าล้านแปดเหรอห้าล้านแล้วก็มาตรงนี้ครับเสียงแห่งความหวังหวังหวังมาอีกแล้วครับตรงนี้อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ครับแล้วคิงป้าไปจังหวะนี้แล้วกระบองเหล็กติดกระหน่ำไงกระบองเหล็กติดกระหน่ำก็ฟาดกระหน่ำไปใส่แถวกระบองเหล็กด้วยตรงนี้ปื้บไปพันสองร้อยล้าน damage นะแรงจัดจริงๆกระบองเหล็กถึงกับติดโล่เลยทีเดียวเชียวครับโอ้โหฝั่ง ที เอ็ม เจ ติดโล่นะตรงนี้แล้วโคเซโคโคโคยิงไปจังหวะนี้สามสิบหกล้าน damage นะหืมแรงจัดๆนะทงทงฮิยงครับฝากกระดูกหักสีทองไว้แล้วก็เสียงแห่งความหวังไปแล้วโอ้โหยังอยู่ฝั่งสีฟ้าครับได้ไล่ ulti ก่อนมาแล้วจุดๆนี้ปาดมาแล้วก็วรชา ฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลปาดไปจังหวะปุ้มโอ้โห สองพันห้าร้อยล้าน สองพันห้าร้อยล้านนะครับผมเสียงความหวังมาครับจังหวะนี้สวนคืนกลับมาบ้างครับ ที เอ็ม เจ ครับฟาดการนำปาดใส่กระบองเหล็กปึ๊บไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่แต่ว่ามีนี่ครับโอมกอดแห่งรักกับแองเจิลครับโอบรัดมาจังหวะนี้โอ้โหติด stun ไป เนี่ยฮะโอ้แล้วโซนิกไม่ติด stun นะครับ โซนิกไม่ติด stun นะครับแต่ว่าตัวที่ติด stun ก็คือโบลอยครับทงทงอีกยงไปจังหวะนี้ทงทงอีกยงทงทงอีกยงโอ้โหทงทงอีกยง อุ้ยนี่ฮะลงไปนอนกองกับพื้นแล้วโดนครับเสียงแห่งความหวังไปครับไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นครับปาดไปแล้วก็มาครับฟาดกระหน่ำยัดหน้าไปจริงปืบปืบวีดเปี้ยงโอ้โหเลือดกระบองถึงกระหมดโอ้กระบองลงไปนอนกองกับพื้นแล้วครับโอ้ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยัดหน้าไป เปี้ยงไปจังหวะนี้สอง สองสองร้อยล้านเหรอพระเจ้า อือหือ แล้วมาต่อครับตรงนี้ฟินิกแมนพี่หกดิ่งไปหาใส่โบลอสไปอีกก็ปาไปจังหวะนี้โอ้โหทุกชีวิตกี่ชีวิตมาก็ไม่พอหรือเปล่าครับเอาละกระบองเหล็กเกิดขึ้นมาใหม่ตรงนี้แล้วสเกตราจีหาผลสังหารเพิ่งถึง turn ของโซนิกใน ในตาแรกเนี่ยเพิ่ง turn แรกนี้นะมาไหมครับจังหวะนี้ครับติด เอาไหมแบบพิเศษแล้วก็มาครับเสียงความหวังหวังหวัง ที เอ็ม เจ ครับหิวเลือดขึ้นมาครับสดชื่นขึ้นมาตรงนี้แล้วก็รอชาฟาดกันหน่ำมาครับน่าจะไม่ค่อยแรงเพราะว่าไม่มีหลอดเลือดสีขาวแล้วตรงนี้ก็แรงพอสมควรครับเอาละครับจังหวะนี้ครับยังไงต่อดีครับฟาดกันหน่ำอีกทีนึงครับถึง turn ของกระบองเหล็กปาดไป รับแรงกระแทกได้อย่างสวยงามจัดๆจริงๆฮะแล้วภูลีเกิดขึ้นมาในสนามอีกทีดูวันนี้ฮะฟาดกันหน่ำจากฝั่งพี่บัสครับฟาดไปเท่าไหร่จังหวะนี้เปี้ยงไป ห้าพันล้านเหรอวะ ใช่ป่ะไม่ใช่ห้าร้อยล้านพอตรงนี้โอมกอดแห่งรักใส่ซุยริวปาดไปจังหวะนี้ติด stun กันไปครับแต่ว่าเป็นทางคิงครับที่ติด stun ครับแถวหน้ารู้สึกจะไม่ติด stun นะครับแต่ว่าจุดๆนี้ครับเอาละมาแล้วครับแล้วเสียงความหวังยัดหน้ามาอีกทีหนึ่งครับปื้มมา โอ้ตรงนี้ครับ ที เอ็ม เจ แก้ทางโดยการเอาพูลีพูลีพิซันเนอร์มาใช้ครับปาดกันหนำใส่แถวของกระบองเหล็กปาดไปจังหวะนี้สองร้อยล้าน damage หรือเปล่าฮะโอ้โหมาครับตรงนี้เสียงความหวังยัดหน้ามาอีกทีนึงฮะโอ้โหไล่ตีแบบรัวๆรัวจริงๆมาอีกแล้วฟาดกระหน่ำ ที เอ็ม เจ ปาดปาด ปาไปอือนี่ฮะศึกนี้มันช่างใหญ่หลวงยิ่งนักโอมกอดแห่งรักปาดไปใส่ฟินิกแมนซาด้วยฮะเอาละครับฝั่งแถวหลังติด stun หมดครับยังไงดีครับอ้อมกอดแห่งรักโอ้โหเอาอีกทีนึงโอ้โหแก้ทางจัดๆตรงนี้โดน stun รัวๆโอ้อย่างนี้จะได้ออกออก ulti ไหมเนี่ยแต่ไล่ ulti มันน่าจะไม่นับ stun นะตรงนี้คิงหาย stun มาแล้วแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งไว้ฮะหยาดหน้ามาใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนไม่ฆ่าฟินิกแมนเพราะฟินิกแมนการฟินิกแมนไม่ให้ฟินิกแมนฆ่าไปตรงนี้แล้วมาถึงเจอที่สองต่อแล้วจงจงอีคิยงครับ เอาแล้วก็แล้วคิงครับยังได้นะเสียงความหวัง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  ปึ๊บไปตรงนี้แต่ไม่ได้ไล่ ulti ครับติด stun อยู่ครับโอ้โหนี่ฮะการแก้เกมฮะโอ้แต่ว่าฝั่งของพี่บัสนี่ยังไม่มีใครตายก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะตายเมื่อไหร่ฮะปาดมาณจุดๆนี้ฮะยังรับอะไรให้ได้ดีอยู่แล้วก็แองโจโอบรัดปาดไปใส่ฟินิกแมนแล้วติด stun ไปสองตัวครับเอาแล้วครับตรงนี้น่าจะติด stun เรื่อยๆหรือเปล่าสนามแรงบิดมาแล้วหน้าก็ได้ไล่ ulti กันมาต่อครับเสียงความหวังมันมีทางหนึ่งก็คือปล่อยให้กระบองตายไปเลยแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฟาดกระหน่ำสวนคืนกลับไปนั่นเองครับแล้วฟาดมาจังหวะนี้แต่กระบองเหล็กพี่บัตน่าจะไม่ตายง่ายๆครับตรงนี้ฮะโอ้โหหลอดเลือดสีขาวเยอะเหลือเกินและแองโจโอบรัดใส่แต่ตัว damage มันน่าจุดๆนี้ติด stun ไปสี่ตัวแล้วครับโอ้โหเอาเรื่องจัดๆจริงๆเอาหาฝนสังหารปาไปอีกทีนึง โอ้ศึกนี้มันนานแน่นอนครับบอกเลยว่าศึกนี้นานแน่นอนนะเอาล่ะครับโอ้โหมาแล้วครับเสียงแห่งความหวัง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 โอ้โหตรงนี้ปาดมาแล้วก็ฟาดกระหน่ำโอ้โหฟาดฟรีรัวๆหลายๆทีมันน่าจะมี damage หน่อยแล้วตรงนี้ โดนไปอีกร้อยเก้าสิบหกล้านมาครับโอ้ผมกอดแรงแรงอีกแล้ว ไล่ ulti รัวๆอย่างเงี้ยโอ้โห ใครจะไปทนเงี้ยตรงนี้โอ้แล้วได้ทรงโซอิคิยงฝั่งตัวเอง โอ้โดนยัดหน้าไปทีนึงโอ้ตรงนี้เอาเรื่องจัดๆครับปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับ เอาละครับยิงมาครับจาก ที เอ็ม เจ หนักหน่วงเลยทีเดียวเชียวครับติด stun ไปอย่างนี้ฮะโอ้แล้วไม่ได้มันไม่ทำอะไรแน่นอนฮะ ฟินิกแมนวิ่งหกดิ่งไปหายอ่ะโอ้โหไล่ยัดหน้าใส่โซนิกรัวๆครับตรงนี้ฮะคาบโซนิกไปโอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วครับฝั่งพี่ปัดไม่ได้เล่นแล้วแต่โอ้โหเดี๋ยวได้ไฟกระหน่ำสวนคืนกลับไปเหมือนกันครับแรงขนาดไหนตรงนี้ปาดไปหกร้อยสามสิบสี่ล้าน damage หายไปสองตัวครับโอ้โหนี่ขนาดโดน stun นะฮะ โอ้โหมาครับปาสวนคืนกลับมาครับตรงนี้ปึ๊บไปยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ยังไม่ตายฮะแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ครับสำหรับคิงครับ The King Engine ครับเสียงแห่งความหวังหวังหวังมาอีกแล้วครับโอ้โดนไล่ ulti มาอีกแล้วหรือเปล่าครับมาอีกแล้วครับตรงนี้ครับเสียงความหวัง โอ้เจอที่สองเท่านั้นครับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ครับ เอาละครับแล้วโบร้อนฝั่งวิวัฒน์แล้วขอสักหน่อยครับตัวที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่ขอไปอีกรอบหนึ่งได้หรือเปล่าครับฟินิกแมนจะได้ไม่ต้องชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ครับตรงนี้โอ้แล้วไปหมดครับโอ้โหตรงนี้ได้แรง ulti แล้วครับเอาละครับโอ้โหถึงภูริจะมาแก้ทางแต่ว่าไล่ ulti จากคิงทำงานมาครับณจุดจุดนี้แล้วฟาดกันหนำซัมเมอร์เซลจากทางกระบองเหล็กฝั่งพี่บัตรปาดไปนะจุดจุดนี้พันสองร้อยเก้าสิบเก้าล้าน damage กระบองเหล็กลงไปนอนกองกับพื้นอีกรอบนึงแล้วปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลยัดหน้ามันโอ้โห เอาแล้วไงเอาแล้วไงตรงนี้ไปหมดไปหมดยังไงดีมีใครจะเกิดขึ้นมาไหมโอ้โหหมดเวลาแล้วครับตรงนี้ครับเข้าสู่ turn ที่สามสนามแรงบิดไปหนักครับบอกเลยว่าหนักหาฝนสังหารปาไปอีกทีนึงโอ้โห ไม่เหลือโควต้าตายเกิดแล้วหรือเปล่าครับสำหรับฟินิกแมน ที เอ็ม เจ โดนโดนไล่ ulti มา stun ไม่สามารถทำอะไรเขาคนนี้ได้เลยฮะสำหรับพี่บัตโนบอดี้ครับโอ้โหฟาดกระหน่ำ โอ้โหแก้ทางมาด้วยคูลิแต่ว่าแข็งแกร่งเกินไปครับ แข็งแกร่งเกินไปครับตรงนี้ฮะโอ้ไม่น่าเชื่อนึกว่าจะศึกนานกว่านี้แต่จบไปที่สาม turn ครับ ยัดหน้ามาโอ้แก้ทางมาดีแล้วครับแต่ว่าพี่บัตนี่แข็งแกร่งเกินไปครับยังไงดีครับตรงนี้ทงทงอีคิยงครับเอาละครับเหลือฟินิกแมนอยู่ตัวเดียวในสนามครับนี่เป็น SSR บวกตัวเดียวในสนามด้วยนะฮะ ตัวอื่นเขาอยู่อะหมดแล้วนะครับผมมีค้างเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ปาดไปณจุดจุดนี้แล้วจบเกมหรือเปล่าลงไปนอนแอ่งแมงแล้วจบเกมแน่นอนของแท้และแน่นอนของจริงนะเป็นพี่บัสโนบอดี้เด็กแชมป์เขตศึกดวลในที่สุดประจำสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม